เหน็ดเหนื่อยฉันน่ะเบื่อเหลือเกินในเมืองที่วุ่นวายเธอเองคงคิดเหมือนกัน รู้สึกบ้างไหม
ราวกับมีบางอย่างข้างในเหมือนว่าคำตอบนั้นมันคอยทำร้ายหัวใจใช่หรือเปล่า
ในมุมที่ไม่มีแสงใดร้องอ้อนวอนแค่ไหนดาวดวงนี้ก็คงไม่ยอมรับฟัง
กระโดดข้ามผ่านคืนและวันไม่ว่าครั้งที่เท่าไรเราจะไม่ท้อใจ
พร้อมเดินไป ดึงแสงที่ใช้ยามค่ำคืนจากดวงจันทร์ที่ลอยบนฟ้า
ยังคงไปสู่ความไกลไม่รู้ว่าจะมีอะไร
คอยเรามาให้ได้พบ
เกมเอโอโลดูแกลากติกา
อนาคตก็จะชัดต้องคู่ราดตาชีส
สำคัญยิ่งกว่านั้นกว่าภาพที่ฝันใฝ่
ความจริงที่เฝ้ารอรีบเอา
มันได้แสงในดวงตาสเปกตากับหัวใจที่เต้นแรงเป็น exclamation มีเพียงแค่สิ่งเดียวที่ฉันนั้นต้องการคือการเริ่มต้นใหม่สักอีอื
ไม่ว่าห่วงเวลาใดไม่ว่าหนใดจะก้าวไป
ในความอิสระเสรีที่คว้าได้มานั้น
มันคงไม่ยั่งยืนฉันก็รู้ดี
ความจริงที่ไม่เป็นเหมือนใจและคาดหวังแค่ไหนทำได้แค่ทนกล้ำกลืน
ดีเลมมาเมื่อเวลานั้นที่ครอบงำความมืดมิดเข้ามาบดบัง
ด้วยสายตามืดบอดนั้นแต่ฉันก็ยังคงคาดหวัง
มุ่งไปยังวันพรุ่งนี้
ภาพฝันที่สมัยเพื่อรักกติกา
แม้ยังเอื้อมไปไม่ถึงแต่ฉันนั้นไม่ยอมแพ้พ่าย
มีเพียงแค่สิ่งเดียวที่ยิ่งสำคัญกว่า
จะก้าวไปด้วยกันร่วมกับเธอ
ประกายแสงในดวงดาวสิบเก้าตุลาความจริงตามนาการด้วยพลัง emotion
ไอ เอส เอฟ ความซับซ้อนที่ต้องข้ามผ่าน
จงลืมตาขึ้นเริ่มใหม่อีกครั้ง
พร้อมที่จะพุ่งตรงไปเร็วยิ่งเมื่อแสงไม่หวั่นไหว
ทั้งที่เรารู้แก่ใจทั้งที่ฉันเองก็เข้าใจ
โลกนั้นที่ใฝ่ฝันก็เป็นฉันที่ฝันไป
แต่ถ้าลองมองดูข้างใน
แค่ลองรับรู้ด้วยหัวใจเส้นทางความหากมีความหมายภาพฝันอันหลอกลวงที่ต้องวิ่งฟันฝ่าแม้ลอยลงห่างมาจากดาวเคราะห์สีครามนั้น ไปจะเป็นตัวเราเองจนถึงท้ายที่สุด自分のこと信じて
เกมเอโอโดรุกาลาโกติกา
อนาคตที่จำชัดดังคุโรโนสตาชิซึสำคัญยิ่งกว่านั้นกว่าภาพที่ฝันใฝ่ความจริงที่เฝ้ารอรีอาอู
ประกายแสงในดวงตาจะแตกตลากับหัวใจที่เต้นแรงเป็น exclamation มีเพียงแค่สิ่งเดียวที่ฉันนั้นต้องการ คือการเริ่มต้นใหม่ซาอีอึง
ไม่ว่าห่วงเวลาใดไม่ว่าวันใดจะก้าวไป
จักรวาลแสนยิ่งใหญ่ก็ฟ้ารัตติกาลอันสุดไกล ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็หลังจากนี้นะคะยังมีกิจกรรมผู้ชายเชกินะคะ เวลาหกโมงครึ่งถึงสองทุ่มก็มาเจอกับพวกเราได้นะคะ
มาหาด้วยนะ แล้วก็เร็วๆนี้ เสื้อยืด Stellagrima ที่ทุกคนตามหากำลังจะวางขายใน Shopee แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็เข้าแอปส้มไป refresh ทุกวันเลยนะ เย้ ก็ถ้าทุกคนซื้อมาใส่จะดีใจมาก ๆ เลยนะคะ ก็เท่านี้ค่ะ เซนะพวกเรา Stellagrima ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวถ่ายรูปกันแป๊บนึงนะ
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
มีท่าไหมทุกคนอยากทำท่าอะไร ไม่มี